สวัสดีค่ะ วันนี้มนาจะชวนเพื่อนๆนะคะ มา unbox ต้นไม้ในกล่องนี้นะคะ เพราะว่ามนาเพิ่งสั่งต้นไม้มาอีกหนึ่งกล่องนะคะ แล้วก็กล่องค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าต้นไม้ในกล่องนี้เป็นต้นอะไรนะ ไปตามชมกันเลยจ้า เราลงมือแกะกันเลยนะ กล่องนี้มาจากนครปฐม มะนาอยู่กรุงเทพนะ แต่ว่ากล่องนี้มาจากนครปฐมนะคะ มาลุ้นกันด้วยว่าต้นไม้ในกล่องเนี่ยจะหน้าตาแล้วก็สภาพของน้อง จากที่เดินทางมาจะเป็นยังไงนะคะ หุ้มมาด้วยกระดาษ ห่อมาค่อนข้างจะดีเลย อ๋อ เห็นน้องแล้ว น้องคือต้นหน้าวัวเนคไทนะคะ เป็นหน้าวัวใบ แล้วก็เขาแพ็คมาอย่างดีเลยอะค่ะ น้องไม่เสียหายเลยนะ น้องดีมากเลยอะนี่แล้วก็กำลังมีหลอดใหม่มาให้มะนาด้วย ต้นหน้าวัวเนคไทนะคะ อันนี้เอาที่เขาติดหน้าดินออกด้วยนะ แพ็คมาแบบดีงามมากๆ ต้นไม้ไม่เสียหายเลย ข้อดีของการอัดคลิปนะคะ ตอนที่เรา unbox นะ มันจะช่วยเรื่องของการเคลมได้ด้วยนะคะ ถ้าต้นไม้เรามีความเสียหายเนี่ย เราระหว่างที่ขนส่งอะค่ะ เราสามารถนะเอาคลิปที่เราเปิด unbox เนี่ยค่ะ ไปให้ทางร้านอะเขาดูได้ว่าต้นไม้ที่ถูกจัดส่งมามันมีความเสียหายอย่างไรบ้าง แล้วเราก็เอาคลิปนี้ไปเคลมกับเขานะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยต้นนี้มาในสภาพสวยงามมาก น้องโอเคดีมากๆเลยอะค่ะ อันนี้คือต้นหน้าวัวเนคไทนะคะ เนคไท Ecuador ด้วยนะ ต้นนี้เนี่ยถ้าเขาโตเต็มที่อะค่ะ ใบเขาอะจะมีความยาวประมาณเป็นเมตรเลยนะ ใบเนี้ยค่ะ เขาสามารถมีความยาวได้เป็นเมตรเลย แล้วก็แผ่นใบเขาจะคล้ายๆแผ่นหนัง ลักษณะใบเขาจะคล้ายแผ่นหนัง แล้วก็มีสีเงินเหลือบๆสีเขียว นี่ขนาดแบบว่าอยู่ในกล่องมานะ สัมผัสใบเขาอะ ใบเขาค่อนข้างจะแข็งแรงมากๆ แล้วก็ต้นนี้โชคดีจังมะนาได้มาน้องในสภาพที่แบบค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยอะ สมบูรณ์แข็งแรงมากๆเลยค่ะ ถูกใจ ถูกใจใช่เลยต้นนี้ แตกหลอดใหม่ออกมาอีกประมาณ 1-2 หลอดด้วย วันนี้ก็พาเพื่อนๆมา unbox ต้นไม้ ต้นนี้กันนะคะ นี่เลย unbox เสร็จเรียบร้อย แกะกล่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับต้นไม้กระถางนี้นะ ก็คือน้องหน้าวัวเนคไทนะคะ เป็นหน้าวัวใบนะ แล้วก็ต้นนี้เนี่ยถ้าเขาโตเต็มที่นะคะ ใบเขาจะมีความยาวเป็นเมตรเลยนะ เดี๋ยวมะนาจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ว่าเวลาเขาโตเต็มที่เนี่ยลักษณะเขาจะเป็นยังไง แล้วก็ที่สำคัญต้นนี้มาในสภาพสมบูรณ์ แข็งแรง มียอดใหม่ให้ด้วย ข้อดีของการอัดคลิปนะคะ ตอนที่เรา unbox นะหนึ่งเลยก็คือว่าเราสามารถดูต้นไม้ของเราเนี่ยในเรื่องของการที่เขาขนส่งมาเนี่ยมันมีความเสียหายไหม ถ้าเกิดต้นไม้มีความเสียหายเนี่ยเราสามารถเคลมกับทางร้านได้ด้วยการเอาคลิปที่เราแกะกล่องเนี่ยแหละส่งให้เขาดูนะคะสำหรับต้นนี้เนี่ยถือว่าเป็นต้นที่สมบูรณ์มากๆ แล้วก็เขาก็มีหลอดใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นมาด้วย รากก็ชอนชัยแข็งแรงสมบูรณ์ดี นี่ขนาดผ่านการเดินทางมาแล้วนะคะ แต่ว่าต้นเขาเนี่ยไม่เสียหายเลย ถือว่าเป็นความโชคดีของมะนามากๆเลยสำหรับการสั่งซื้อต้นหน้าวัวเนคไทกระถางนี้นะคะ เขายังราคาหลักร้อยนะ เพราะว่าเขายังเป็นต้นถือว่าเป็นต้นเล็กอยู่ แล้วก็ไม้มีเป็นไม้ด่างด้วยนะสำหรับหน้าวัวเนคไทนะคะ แต่ว่าต้นนี้กระถางเนี้ยเป็นแบบเขียวปกตินะ ถ้าใบเขาสมบูรณ์เต็มที่แล้วเนี่ย เขาก็จะมีความมันในส่วนของตัวใบแล้วก็มีความยาว ตัวใบเขาจะมีสีเขียวเหลือบสีเงินเงิน แผ่นหน้าใบเขาจะคล้ายแผ่นหนัง จับดูแล้วเนี่ยมีความหนามากๆเลยค่ะสำหรับต้นหน้าวัวใบต้นนี้นะ ชอบถูกใจมากๆสำหรับ หน้าวัวเนคไทเอกวาดอร์ต้นนี้ ขอบคุณนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนการแกะกล่องต้นไม้กับมะนาในคลิปนี้นะ สำหรับคลิปหน้านะคะมะนาจะมาแนะนำต้นไม้หรือว่าจะมาขยายพันธุ์ต้นไม้อะไรนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะ ไปแล้วนะ สวัสดีจ้า